สวัสดีครับทุกคน ถ้าจะให้พูดถึงชื่อของซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง หลายคนคงจะจำภาพของเขาได้ทั้งในฐานะตำนานกองหน้าทีมชาติไทย และสุดยอดกุนซือของทีมชาติไทย ซึ่งในเวลานี้ซิโก้นั้นออกไปโชว์ผลงานได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจกับสโมสรฮองอันห์ยาลาย และเขาก็เป็นที่รักของผู้คนในประเทศเวียดนามเป็นอย่างมาก และแม้ว่าทุกคนจะรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าซิโก้ แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ เรื่องที่ 1 ทำไมเวลายิงได้ต้องตีลังกา โดยเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองยังเป็นดาวรุ่งและเล่นอยู่กับทีมชาติไทยชุดเยาวชน ในทัวร์นาเมนต์ที่ทีมชาติไทยต้องบินไปแข่งที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งในรายการนั้นไม่มีแฟนบอลชาวไทยไปเชียร์เลย และในแมตช์ที่ต้องเจอกับทีมชาติ UAE ซิโก้ในวันนั้นจัดการซัดไปคนเดียวถึง 2 ประตู แต่ด้วยการที่ไม่มีแฟนบอล ซิโก้ในเวลานั้นไม่รู้จะดีใจยังไง เลยจัดการตีลังกาโชว์เพื่อความสะใจซะเลย ซึ่งหลังจากจบเกมนั้น นักข่าวได้ให้ฉายากับเขาว่าซิโก้จอมตีลังกา และหลังจากนั้นเป็นต้นมา เวลาที่ซิโก้ทำประตูให้กับทีมชาติไทยได้ signature ที่ตามมาหลังจากการยิงประตู ก็คือท่าตีลังกาอันเป็นตำนานของเขา เรื่องที่ 2 ทำไมซิโก้เลือกใส่เบอร์ 13 สำหรับเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่ซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ใหม่ๆ เบอร์ 9 อันเป็นที่หมายปองของบรรดานักเตะที่เป็นกองหน้าจากทั่วโลก ทีมชาติไทยในเวลานั้นมีศูนย์หน้าเบอร์ 9 ชื่อปิยพงษ์ผิวอ่อน ซึ่งการที่จะไปแย่งนั้นซิโก้ได้บอกไว้ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ และตั้งแต่เบอร์ 1 ถึง 20 ของทีมชาติไทยล้วนแล้วแต่มีรุ่นพี่ในทีมชาติจองไว้แทบจะทุกเบอร์แล้ว แต่มันก็แปลกตรงที่ไม่มีใครจองเบอร์ 13 ของทีมชาติไทยไว้เลย เพราะนักเตะทีมชาติไทยในเวลานั้นเชื่อกันว่ามันเป็นเลขที่ไม่เป็นมงคล ซึ่งในภายหลังซิโก้เคยออกมาบอกไว้ว่า ตอนนั้นเขาไม่สนใจว่าเลขมงคลหรือไม่มงคล เขาแค่ขอให้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไว้ก่อน และทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมา ตำนานเบอร์ 13 ของทีมชาติไทยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา เรื่องที่ 3 ซิโก้เป็นคนเดียวในประเทศไทย ที่สามารถพาทีมชาติไทยเข้ารอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้ทั้งสมัยตอนเป็นนักเตะและสมัยที่เป็นโค้ช ย้อนกลับไปในศึกฟุตบอลโลก 2002 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ทีมชาติไทยในเวลานั้นคุมทัพโดยปีเตอร์วิท โดยมีซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองเป็นกองหน้าตัวความหวัง โดยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปีนั้นซิโก้ยิงไปคนเดียวถึง 10 ประตู และสามารถพาทีมชาติไทยทะลุเข้าไปถึงรอบ 10 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ซึ่งนับได้ว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย ถัดมาในศึกฟุตบอลโลกปี 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง กลับมาสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งในนามกุนซือ และเขาก็สามารถพาทีมชาติไทยทะลุเข้าไปถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้อีกครั้ง ซึ่งนับได้ว่าเป็นครั้งที่ 2 ของทีมชาติไทยที่ทำได้ นับตั้งแต่ปี 2002 ที่ทำได้ครั้งแรก เรื่องที่ 4 เป็นกุนซือชาวไทยที่ได้รับเงินเดือนสูงที่สุด อย่างที่ทุกคนทราบกัน ในเวลานี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกำลังเป็นกุนซือให้กับสโมสรฮองอันยาลายในศึกวีลีกประเทศเวียดนาม และพาทีมผงาดเป็นจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้ ซึ่งเงินเดือนที่เขาได้รับจากฮองอันยาลายมันสูงถึงขนาดขั้นที่ว่าทำให้เขากลายเป็นกุนซือสัญชาติไทยที่ได้รับเงินเดือนมากที่สุดในเวลานี้ โดยการเป็นกุนซือฮองอันยาลายซิโก้ได้รับเงินถึง 9,600,000 บาทต่อปี หรือตกประมาณ 800,000 บาทต่อเดือน เรื่องที่ 5 ซิโก้ติดอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลกในเรื่องของนักเตะที่ยิงประตูในนามทีมชาติได้มากที่สุด ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นคือกองหน้าที่ทำประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทย โดยตลอดทั้ง 14-15 ปีที่ลงรับใช้ทีมชาติไทย ซิโก้ลงเล่นไปทั้งสิ้น 134 นัด ยิงไปได้ถึง 71 ประตู ซึ่งถ้านับรวมในระดับโลก นักเตะที่ยิงประตูในนามทีมชาติได้มากที่สุด อันดับที่ 1 ก็คือคริสเตียโน โรนัลโด และอาลีดาอีที่ยิงไป 109 ประตูเท่ากัน ส่วนซิโก้ที่ยิงไป 71 ประตู ติดอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลก ร่วมกับตำนานกองหน้าทีมชาติเยอรมันอย่างมิโรสลาฟ โคเซ่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ 5 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ซึ่งทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ